สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับทีม damage ล้วนประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในเกม Seven Knights Re:BIRTH ซึ่งการมาของแฟดเนี่ย มันทำให้ผมได้จัดทีมหลาย ๆ ทีมได้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนแรกอ่ะผมใช้เอลิเซียแทนเฟย่าอยู่นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันปิดทีมถึกไม่ได้ฮะเพราะว่าเอลิเซียมันไม่มี damage เพราะฉะนั้นครับผมจะเอาเฟย่าแล้วก็ใครทำของใหม่ มาลงทีมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูของกันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปรีวิว พี วี พี ให้ดูจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับผม
Rich Man Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Seven Knights Re:BIRTH เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ทีเดียว Rich Man Shop เท่านั้น
โอเคฮะ อันนี้อันนี้อาจผ่านไลฟ์นะพอดี อ่ะสตีฟคอนสวัสดีด้วยครับ มีโค้ดไหมโค้ดอยู่ใต้ description เลยครับ อ่ะไม่เจอตั้งนานนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนของลิงผมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ของลิงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นเซตจุดอ่อนที่ความเสียหายคีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ โจมตีเวท สี่พัน เป็นลิง ซี หก แล้วก็ทำจุดอ่อน หนึ่งร้อย แล้วก็ลดความเสียหาย สี่สิบสอง ไม่เน้นอัตราบล็อกนะครับ เจอทีมกายภาพด้วยกันลิงไปหวันแน่นอน แต่ว่าไม่เป็นไรเราเจอทีมเวทเราไหวนะครับ เจอทีมเวทเราไหว เจอทีมถึกเราไหวลิงมันยืนอยู่ตัวสุดท้ายตลอดเพราะว่าผมมีแหวนอำนาจ ไม่ใช่แหวนคืนชีพหกดาวนะครับผมแล้วก็มอบผมเดทอันนี้ยืมมาจากเพลตันก็คือใช้ยาวเลยนะครับเพราะเพลตันไม่ได้ใช้แล้ว ก็จะเป็นเซตจุดอ่อนไปมีพลังโจมตีทั้งหมดนะแล้วก็จุดอ่อนนะครับแล้วก็ลดความเสียหายสองชิ้นเลยนะครับแล้วก็เน้นไปที่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเองลิงศักยภาพลิงอัพมาเต็มนะก็คือพลังโจมตีทุกตัวในเนี้ยพลังโจมตีเต็มหมดเลยยกเว้นคางงูระตัวเดียวคางงูระไม่ได้อัพศักยภาพมานะครับผมอ่ะ แล้วก็ ต่อไปใครครับใครผมทำของใหม่หมดเลยนะครับเป็นเซตจุดอ่อนนะครับแล้วก็เป็นออฟจุดสี่จุดหมดด้วยนะครับอันนี้รีรีให้ใครเลยนะครับใครอัตราคีก็ให้พยายามให้ได้เจ็ดสิบสามนะครับผม เจ็ดสิบสามมันจะได้คีร้อยนะ แล้วก็ความเสียหายคีเยอะจุดอ่อนให้ได้หนึ่งร้อยนะครับตรงนี้แล้วก็พลังโจมตีกายภาพเยอะๆแค่นี้พอเลยอัพ skill มาให้หมดนะอันนี้ผมก็จะใส่เป็นอัตราคีและอัตราคีอันนี้ดีมากครับรีได้อัตรา critical ยี่สิบสี่ฮะ ห้าอันเลยยี่สิบสี่ตีครั้งเดียวได้เลยแล้วก็ผมไปรีออฟไอ้ไอ้นี่เอาเอาได้จุดอ่อนกับความเสียหายคีมาก็ค่อนข้างดีก็เลยเก็บไว้ใช้ต่อมาชิ้นนี้ก็เป็นจุดอ่อนแล้วก็เป็นจุดอ่อนสามแล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดมีอัตราคีแซมเข้ามาด้วย อัตราคีผมเลยได้เจ็ดสิบห้านะตรงนี้อ่ะแล้วก็อันนี้ฮะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดแล้วก็จุดอ่อนนะแล้วก็ความเสียหายคีนะครับผมมองว่าโอเคละถ้าจุดอ่อนได้หนึ่งร้อยคือโอเคละก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับแล้วก็ผมเอาไปฟาร์มด้วยเซตนี้นะครับผมฟาร์มได้แล้วนะครับพลังโจมตีทั้งหมดความเสียหายคีนะครับได้จุดอ่อนร้อยมาก็สบายเลยแหวนผมใส่แหวนอำนาจห้าดาวนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆใส่อย่างอื่นก็ได้นะ เออถ้าขาดอะไรก็ใส่อันนั้นใส่หมายถึงออฟรองนะแหวนซ้อนแหวนก็ได้นะครับอำนาจอมตะ อำนาจเกิด <laughs> ได้หมดสำหรับใครนะอ่ะ ต่อมาเป็นแฝดนะแฝดผมก็ไม่ได้เปลี่ยนของแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เน้นจุดอ่อนหมดเลยแบบเซตจุดอ่อนมามาแรงมากตรงนี้พลังโจมตีกายภาพ สี่พันสี่ร้อย นะแล้วก็ อัตรา critical เจ็ดสิบเอ็ด นะครับยังไม่หนึ่งร้อยนะความเสียหาย cri หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็จุดอ่อนหนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับจริงๆอ่ะเราสามารถเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนเป็นอัตราคีก็ได้นะ อืมเปลี่ยนเป็นอัตราคีเพิ่มก็ได้แต่ว่า เราจะได้พลังโจมตีกายภาพที่น้อยลงผมมองว่าแบบเอ้ย เอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยผมยังไม่มีทรัพยากรเปลี่ยนของเยอะแยะนะครับก็ใช้นี้ไปก่อนแหวนเป็นแหวนอมตะนะครับห้าดาวนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเหมือนกับใครเลยตรงนี้นะครับ เอาไว้เจาะแนวหลังนะเพราะว่า ulti ulti ของพี่แกใส่แนวหลังก่อนเลยนะครับผมสำเร็จโทษไอแนวหลังก่อนเนี่ยเนี่ยแถวหลังก่อนนะครับก็มาปิดปิด job สำหรับเลือดที่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยไว้แถวหน้านะครับผมเพราะว่าตัว damage จริงๆอยู่ตรงนี้ครับเฟย่าครับเฟย่าของผมมา ซี หก แล้วก็ปลดศักยภาพพลังโจมตีเวทหมดด้วยพลังโจมตีเวทเลยมา สี่พันหกร้อย เลยอัตรา critical ไม่เต็มก็จริงแต่ว่าให้ความเสียหายคีนะครับสองร้อยสิบอันนี้ไปใส่เซตนักฆ่านะเอามาเคาน์เตอร์ทีมทีมทีมแท้งนะครับเพราะว่ามันจะไม่สนป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่จุดอ่อนเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็ตรงนี้เพิ่มจุดอ่อนอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นแหวนอำนาจนะแหวนอำนาจห้าดาวส่วนใหญ่จะใส่แหวนอำนาจห้าดาวเกือบหมดทั้งทีมนะครับผม นี่เลย นะครับความเสียหาย critical อัตรา critical แล้วก็พลังโจมตีทั้งหมดพลังโจมตีทั้งหมดตรงนี้นะครับผมจริงๆใส่จุดจุดอ่อนได้นะแต่ว่า อืมผมไม่มีทรัพยากรละใช้เซตฟาร์มไปก่อนแต่ก็ใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีจากที่ลองมานะต่อมาคางูระคางูระไม่มีอะไรเลยครับใส่ให้พลังโจมตีกายภาพให้เยอะที่สุดให้เป็นเป้าใครกับฮิวแรงๆ ฮิวแรงๆจากการตายเกิดของ passive เนาะเออตรงนี้เด็ดเดี่ยวขจัด debuff แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพคือมันจะฮิวแรงมากๆนะครับทำแต่พลังโจมตีเลยสัตว์เลี้ยงที่ใช้เป็นอีลินนะจริงๆแล้วอะ คืออีลินอะผมปลดสี่ช่องมาได้พลังโจมตีทั้งหมดมา มันดีมากๆแล้วจริงๆอะสัตว์เลี้ยงอะควรจะเป็น ยู นะครับแต่ ยู อะผมยังปัดปลดศักยภาพยังไม่หมดแล้วไม่มีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เลยถ้ามีพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เราจะ buff ให้ทุกคนได้เลยเพราะว่านี่คือทีม damage นะครับผมผมก็เลยใช้อีลินไปก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูประวัตินิดนึงนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับตอนนี้อัดวันจันทร์นะครับผมอัดวันจันทร์ที่สิบสองมกรานะครับอัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้เอลิเซียนะครับ เอลิเซียเนี่ยมันจะมีตีพลาดบ้าง นะครับผมมันจะมีตีพลาดบ้างแต่ก็เนี่ยตีชนะแพ้ชนะสลับกันไปนะครับผมแพ้แพ้แพ้ชนะชนะอ่ะผมก็เลยอยากลองเปลี่ยนทีมดูนะครับก็เลยเอาเฟย่ามาใช้อ่ะตอนแรกเริ่มจากแพ้ก่อน อ่ะเริ่มจากแพ้ก่อนแล้วก็ชนะแล้วก็แพ้แล้วก็ชนะชนะแล้วก็แพ้นะครับแต่ดูได้ดีฮะตรงนี้เราสามารถชนะทีมแท้งได้ไอ้ทีมเวทได้ก่อนอ่ะอันนี้ชนะทีมเวทนะ ทีมเวทชนะทีมเวทได้ชนะทีมแทงได้ครับนี่ฮะลูดี้ ซี หก ลูดี้ ซี หก เกลิดัสอันนี้ชนะได้นะ เออ ชนะได้แล้วก็ชนะทีมทีมผสม อันนี้ก็ทีมเวทเหมือนกันเนี่ยทีมเวทชนะทีมเวทได้ ทีมกายภาพด้วยกันโดน ซี ซี ก็แพ้เพราะว่าข้อเสียของทีมนี้คือไม่มีตัวล้าง ซี ซี อย่างเอลิเซียนะครับผมป้องกันไม่ขึ้นวะ <laughs> เอ้ย โอเคป้องกัน อ่ะป้องกันเพิ่งแพ้ไปสิบเจ็ดนาทีที่แล้วโอเคตอนแรกอ่าอันนี้เป็นเฟย่าแล้วนะครับผมแพ้ทีมเวทนะครับแพ้ทีมเวทไปไอ้ก่อนหน้านี้ใช้ใช้เอลิเซียผมรู้สึกไม่ค่อยสะใจเลย เออมันชนะชนะแพ้ชนะสลับสลับกันนั่นแหละนะครับผมถึงทางตันละอ่ะมาเราก็เลยเปลี่ยนเป็นทีม damage ล้วนเพราะว่าเราจะไปสู้กับทีมแทงด้วยนะครับผมมา ไปลุยกันครับที่พูดมาทั้งหมด มาโชว์กันสี่ไม้ ลุยกันเลย มา เจอทีมแทงพอดีโอเคอยากดูทีมนี้แหละ ผมจะว่ากับทีมนี้เฟย่าเปิดก่อนเลยนะให้ passive ของลิงทำงานเลยครับ passive ของลิงจะ heal คืนกลับมานะครับถ้าเรามีหมายูเขาจะ heal เบากว่านี้นะแต่นี่ไม่เป็นไรเรายัด damage ไปยังไงนะใครยัด damage ลิง skill ก็คือเฟย่าบนใครบนลิงบน แบบยัด damage damage มูอย่างเดียวเลย นะครับผมเนี่ยเขาไปครึ่งหลอดแล้วอันเนี้ยเป็นทีม damage ล้วนที่เลือด เลือดเยอะกว่าทีมแทง <laughs> นี่ว่าเลือดเลือดเยอะกว่าทีมแทงตลอดเวลา มายัดต่อเอาแต่เราติดติดน้ำแข็งนะอันนี้เราติดซีซีติดหินอันนี้คือสวยนะครับอันนี้คือสวยอ่ะใครยัด skill ล่างอันนี้ค่อนข้างดี จัดไปต่อบึ้มไป อ่ะใครเซตจุดอ่อน แล้วอลิสฮิลมาครับปิ้งมาเลือดเต็ม เลือดเต็มลิงหน่อยไหมลิงหน่อยลิงหน่อยป้าไปโอเค โอ้โห มีภาพไหมเนี่ยมีภาพไหมเนี่ย อันนี้เราต้องวนให้เฟย่าโอ้โหแล้วติดแข็งรัวๆ ต้องเฟย่าต้อง skill บนอีกรอบหนึ่งนะเราถึงจะมีภาพนะ โอเคฟาดไป อืมติดเดทครับเกลิดัส เอาละทีมนี้เราแพ้ทีมซีซีจัดๆเลยนะเราไม่มีตัวล้างซีซีนอกจากคังุระรอคังุระตุยนะครับ ต้องรอคังุระตุยเลยแต่ตอนนี้คังุระยังไม่ตุยเราติดแข็งกระจุยนะฮะ เอาละคังุระติดอำนาจครับติดฟาดมายังเห็นได้ว่าเรายังเรายังแทงได้ดีอยู่นะเรายังแทงได้ดีอยู่ โดนมาขนาดนี้ แล้วก็ฮิวคืนกลับมาครับ บึ้มโอเค จิ้มมา เอาเกลิได้เขาซีซีมาอีกแล้วเออแต่ใครเราใครเรามาครับใครเรามาเปี้ยงไป โอเค อันนี้คังุระยังไม่แตกเลยนะ อันนี้ลิงลิงเราได้บนแล้ว
รีบหนีไปดีกว่าเหรอ
ลิงเราได้บนแล้ว
เพราะฉันจะพัง
โอเคลิงบนไป อันนี้แฝดเราไปหวันแล้วแต่ไม่เป็นไรมีแหวนอมตะอยู่ โอ้เคลิดามาอีกแล้วเหรอ มาไม่พักเลยว่ะ ทำไมคังงูระเราไม่ตายสักทีหนึ่งวะปกติคังงูระไปไวมากนะใครได้ skill ครับเนี่ยฮะแรงจัด แรงจัดโอ้คังงูระก็ยังไม่ไปสักทีผมรอคังงูระไปอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> เออคังงูระไม่ไปไม่เป็นไรลิงก็ฮิวกลับมาใหม่ครับ ตรงนี้ เล่นทีมยื้อยื้อกับทีมแทงได้นะทีมนี้เห็นปะ ทีมนี้ยื้อกับทีมแทงเนี่ยคังงูระไปหวันแล้วฮิวขึ้นมาล้าง debuff ครับตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวเฟย่า skill skill บนครับ ถ้าเฟย่า skill บนคือชนะเลย เฟย่า skill บนคือชนะเลย นะครับจะ skill บนหรือไม่ติดใบไปก่อนละกันเออตามสูตรครับ ตามสูตรครับอัดคลิปที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะไม่เป็นไรแฝดยัดหลังไปครับไปหวันได้โล่ขึ้นมาครับ อ่า ได้โล่ได้โล่ก่อนจากด้วยโอ้โหได้โล่ก่อนจากครับตรงนี้ แฝดไปหวันปกติแฝดจะไปคนสุดท้ายๆนะอันนี้แฝดไปหวันก่อนไม่เป็นไรฟาดไปครับเอาละครับ damage เริ่มเห็นผลหรือเปล่าครับ damage เริ่มเห็นผลเกลิดัสมาอีกแล้ว โอ้ติดแข็งไม่พัก ลิงเรายังได้บนอยู่ฮะ แต่เป็นใครบนไปก่อนส่งไปโยมาโล่ไหมโอเคอลิสไปหวันครับไม่มีตัวฮิวแล้วใช่ไหม ไม่มีตัวฮิวแล้วใช่ไหมแต่ใครเราก็ไปหวันเช่นกันครับ ลิงเราติดหินโอ้โหเหลือจะเชื่อเฟย่าอะไรล่างครับแต่จริงๆบนดีกว่านะ ตายละเออเรียบร้อยเหลือลิงตัวเดียว เฟย่าไม่บนให้ผมหน่อยวะฮะ อ่ะลิงแบกหน่อยเพื่อนไป ลิงอยู่แถวหน้า damage มันจะลดลงนะแต่ว่ามันก็สู้ได้แหละนะครับลิงมัน late game อยู่แล้ว แต่ติดแข็งไม่ใช่เรื่องตลกนะ ติดแข็งไม่ใช่เรื่องตลกอ่าติดแข็งไม่ใช่เรื่องตลกครับ ไปครับฟาดไปปึ๊บไป โอเค ถือว่าทีมเราทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับเราชนะนะครับ <laughs> เราชนะนะครับนี่เห็นไหมเป็นทีม damage ที่มีเลือดสูงกว่าทีมแท้งในตอนจบ เฉยเลย เนี่ยแหละครับทีม damage ล้วนถ้าเป็นเอลิเซียแพ้ไปแล้วนะ เพราะเอลิเซียไม่มี damage นะครับล้าง ซี ซี อย่างเดียว สุดท้ายเราก็ชนะ ลงแล้วมันมีภาพครับมันมีภาพ <laughs> ไปครับเฟย่าบนครับ ตรึบไปอันนี้เราเจอทีมอะไรอ่าเราเจอทีมเก่าเราครับ เจอทีมเอลิเซียก็มาละมาดูหน่อยดิ เขาใช้เอลิเซียครับแต่เราเอาเฟย่ามาแทนเอลิเซียเนี่ยเจอทีมเก่าเราครับ ทีมเก่าเราผมจัดอย่างนี้เลย มาดูกันครับวัดกันไปเลยครับแล้วเขาเร็วกว่าด้วยครับ นี่ฮะ มาดูกันครับว่าเขาจะทำ damage ใส่เราแรงขนาดไหนยัดมาตรงนี้ยัดมาอีกทีระเบิดบึ้ม มันยืนได้จริงๆนะเนี่ยเฟย่าล่างครับโดนอีกไหมไม่มีใครตาย แต่ตายไปแล้ว ตายหลังจากที่โดนเลือดไหล อืมลิงเราจะยืนไม่ค่อยไหวนะสำหรับทีมกายภาพนะเพราะว่าลิงเราใส่ไม่ได้ใส่บล็อกมาเลยนะครับ ลิงเราไม่ได้ใส่บล็อกมาเลยอ่ะบึ้มโอเค ตายไหมลิง ลิงไปโอ้โหลิงติดอำนาจแต่ว่าแฝดที่ไปแทนครับโดนอีกรอบนึง มาจังหวะนี้ขอขอบนสักตัวหนึ่งเออไปสัตว์ให้ล่วงเปี้ยงไป ไปหวานได้โล่มาโอ้แต่แต่ชุบคางงูระครับเพราะคางงูระไปหวานก่อนเขาก็ซัดมาเหมือนกันโอ้โห อันนี้สวยอันนี้สวย มาลิงเราขอฮิวขึ้นมาก่อน ลิงเราขอฮิวขึ้นมาก่อนเอออ่ะเหลือคังคังแม่งชุบคังงูระนี่ไม่คุ้มมากแต่คังงูระมันไปหวานก่อนยังไงก็ต้องชุบคังงูระมาอยู่ดีนะ ลิงเขาลิงเรามาหรือเปล่าโอเคฟาดไปติดหินสวยครับแต่ลิงเขาก็จะแรงใส่เราเหมือนกัน โอเคยังยืนได้ครับยังยืนได้ ยังยืนได้เหลือลิงตัวเดียวลิงตัวเดียวอีกแล้วลิงตัวเดียวอีกแล้วมาดิ โอ้ยเกิดใหม่เอลิเซียโอ้เออ ฉีดเปี้ยงโอเคฟาดมา ฟาดมา ลิงเราได้ฟาดคืนกลับไปครับเป็นไงล่ะเจอทีมเก่า ลิงเราเดอะแบกจัดๆฟาดมายังไหว ฟาดมาติดหินฟาดมาติดต่อโอ้แล้วเขาได้ฮิวต่อจังหวะนี้ เราได้ฟาดเขาได้ฟาดเราได้ฮิว มาดิ ฮิวขึ้นมาแล้วติดหินหน่อยดิ เราได้ผูเขาบนก่อน เออเรียบร้อย โอ้โหแพ้ซีซีจัด โอ้แต่ลิงเราเห็นได้ชัดว่า <laughs> ลิงเราแบกมากๆนะครับ ลิงอัพศักยภาพให้เต็มหมดได้เลยครับโคตรคุ้ม แต่ก็ซีสูสีอยู่อ่ะอ่ะเจอทีมเวทบ้างครับมาครับทีมเวทที่มีลิงนะครับมาดูกัน แต่ว่าแปลว่าวัดได้ทุกทีมแน่นอนเพราะว่าวิธีนี้ถ้าเกิดเราไม่ติดหินเราก็น่าจะชนะนะเออไม่เป็นไร มาครับอุ้ยติดซีซี อุ้ยติดซีซีอ้าวคังงูล่าล้างครับสวยครับจังหวะนี้เฟย่าแต่เฟย่าออเดอร์ skill หลุดแล้วไม่เป็นไรลิงฟัดมา ลิงซัดมาติดหินครับสวยครับ แหมตานี้ติดหินดีจัดครับ เฟย่าก็ skill ล่างมาเฟย่าไปหวานแล้วโอ้ยโอ้ยใครก็ไปหวานแรงจัดจริงๆแรงจัดจัดจริงๆแล้วเราจะมีแฝดกับลิงครับลิงเราพ่นไป พ่นไปจังหวะนี้ฮิวขึ้นมาครับ ระเบิดไหมแสงสว่างฉีดมาคางงูระไปหวานเหลือสองตัวครับ ได้เป็นกระบองวิเศษมาฟาดไป ฝั่งนู้นยังไม่มีใครตุยเลยนะ แต่โอ้โหลิงเราชีวิตสองแล้ววะ ฉีดมา แฝดเอาหน่อยไหมล่ะแฝดเอาหน่อยไหมล่ะแฝดโอ้โหอยากได้แฝดครับเมื่อกี้อยากได้ skill บนแฝดไม่นะ โอ้ติดหินโอ้ เออ เอาหน่อยเอาหน่อยแฝดบนแฝดบนแฝดบนแล้วแฝดบนเออแฝดบนมาชุบชีวิต ชุบชีวิตชุบชีวิตคางงูละโอ้ สุดจะยอด โอ้ ชุบชุบเหมือนมันชุบคังงูระตลอดเวลาเลยว่ะเหมือนมันแกล้งผมอะอ่ะได้ฮิวขึ้นมาโอเคฮิวคังงูระเลือดเต็มแล้วนะ ตอนนี้ต้องลุ้นครับ ลุ้นอย่างเดียวเลยฮะ เอาเอาคังงูระบนเอาติดหิน เออคังงูระบนติดหินเฮ้ยคังงูระจิ้มลิงไปหวานเหรอ เฮ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับได้โล่ได้โล่จากแฝดครับ ได้โล่จากแฝดเฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะมีลุ้น มีลุ้นนะครับคังงูระไปหวานไม่เป็นไรครับเราฟาดเอเชียเข้าไปหวานแล้วแล้วฉีดเปรี้ยงมาตรงนี้ เราได้เราได้โล่อยู่นะเราได้โล่อยู่นะโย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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอะไรครับ
ความเมตตา
เฮ้ยอะไรครับ
ขอเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะคะ
แล้วก็ปราบได้ทีหนึ่งแฝดก็เสกเจนโลขึ้นมาใหม่นะ เฮ้ยบ้าไปแล้วอันนี้ อันนี้บ้าไปแล้วครับ ชนะได้ไงครับ เออ เออ เออดิเออ บอกแล้วครับ ทีม damage นี้วัดได้ทุกทีมฮะ ทีม damage นี้วัดได้ทุกทีม เป็นทีม damage ที่มีเลือดเยอะกว่าทีมแทงยังไม่พอวัดได้ทุกทีมนะ เราโชว์ให้เห็นหมดแล้วนะทีมแทงทีมกายภาพทีมเวทสู้ได้หมดนะครับ สู้ได้หมด เราเจอทีมอะไร ทีมเวทอีกรอบหนึ่งเพื่อตอกย้ำ เพื่อตอกย้ำว่าสู้ได้ ติดหลับไปไม่เป็นไรเฟย่าเปิด เฟย่าเปิดโอเคเฟย่าเปิดปึ๊บไปแล้วก็จะรีเลือดขึ้นขึ้นกลับมาเลือดเต็มเลยนะโอ้โหเลือดรีเลือดเลยโคตรแรง
ไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แล้วก็ล้าง debuff เหมือนกัน เอาละยัดมาจังหวะนี้ อือหือความอำนาจทำงานหมดเลยว่ะ
จงลืมตา
เอาแข็งไปหน่อย เออโอเคแข็งสวยแต่ว่าไม่ติดแข็งเฟย่าว่ะเฟย่าปั่นมาครับจังหวะนี้เออ เฟย่าปั่นเออ ลิงเกิดใหม่นะครับ ลิงเกิดใหม่มามาดูกันยังไหวหรือเปล่ายังไหวหรือเปล่าตรงนี้
ความเมตตานะ
โอ้โหเอาละเอาเอาชีวิตมิเลียไปได้หนึ่งทีครับ โอ้ติดใบอะแต่ลิงบนลิงลิงยังมีบนครับ อันนี้ต้องลุ้นลุ้นแฝด skill บนแล้วนะแฝดต้อง skill บนให้ได้นะแต่แฝดติดใบอยู่ครับ คือถ้าแฝด skill บนโอ้โหแม่งชุบคังมูระแน่เลยวะดูจากทรง <laughs> อ่ะฟาดไปโอเคยังได้บีฮิวอยู่ยังมีฮิวอยู่กลับมาเลือดเต็มครับโอ้ตีแรงเกินใจไหมจาน
นิ้วเดียว
ตีแรงเกินไหมจานโอ้โหติดหิน
เกินพอแล้ว
เอาลิงบนโอเค ยังได้อยู่สู้ได้ครับสู้ได้พวกลิงล้วนๆครับ รีเลือดคืนกลับมาครับ
เลยไหม
แฝดยังไม่ไปหวั่นง่ายๆครับ แฝด แฝดหินหาย แฝดได้บนครับแฝดไปเก็บสักตัวหนึ่งเอาแฝดติด cooldown โอ้โหเพิ่ม cooldown กูมาอีกมาฮิวไม่เป็นไรลิงเราติดเดทครับ ลิงเราติดเดทชิบหายครับ ต้องเป็นอย่างนี้ครับต้องลิงตายก่อนแต่ลิงไม่ตายก่อนละไม่เป็นไรฟาดไปกะจะให้ลิงตายก่อนแล้วมันชุบนี่ชุบใครขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดลิงตายก่อนแล้วแฝดเราได้ skill บนน่ะ มันจะชุบอยากให้ชุบลิงขึ้นมาไงประเด็นเอ้าแล้ว ใครติดบะ ใครติดหลับ
ความฝัน
เออ
แสนน่าเบื่อ
เออ เอ้ยยืนนานยืนนานยืนโอ้ยติดหิน แต่เราสู้ลิงไม่ได้อยู่แล้วต่อให้ไม่ติดหินก็ตาม ไม่เป็นไรตรงนี้ ถือว่าได้ขำอยู่ได้ขำอยู่ โอเคก็มันอยู่มันอยู่ตรงนี้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ